เคยไหมครับ ตอนเช้าเปิดคอมมาอย่างมีสติ วางแผนมาอย่างดี บอกกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะเทรดแค่ setup ที่ดีที่สุดเท่านั้น แต่พอจบวัน คุณมองไปที่หน้าจอ แล้วพบว่ามีออเดอร์ขยะเต็มพอร์ตไปหมด บางไม้เข้าเพราะความโลภ บางไม้เข้าเพราะความกลัว บางไม้เข้าเพราะอยากเอาคืน แล้วความรู้สึกผิดก็ถาโถมเข้ามา ทำไมฉันถึงควบคุมตัวเองไม่ได้อีกแล้ว ถ้าเรื่องนี้คือสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ผมอยากให้คุณรู้ว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณคนเดียว และวันนี้เราจะมาปิดวงจรที่แสนเจ็บปวดนี้ด้วยกัน ในหนังสือ Trading in the Zone Mark Douglas ไม่ได้ใช้คำว่า Overtrade ตรงๆ แต่เขาได้อธิบายถึงสภาพจิตใจที่เป็นต้นตอของมันไว้อย่างเฉียบคม เขาฉายภาพของเทรดเดอร์คนหนึ่ง ที่มองไปที่กราฟราคาที่กำลังเคลื่อนไหว แล้วสมองของเขาก็พยายามจะหาความหมายให้กับการเคลื่อนไหวทุกรูปแบบ แท่งเทียนสีเขียวยาวๆ แท่งนั้น มันต้องแปลว่าราคากำลังจะพุ่งแน่ๆ เข้าเลยดีกว่า ราคาเริ่มย่อตัวลงมานิดหน่อย นี่ต้องเป็นโอกาสให้ซื้อเพิ่มแน่ๆ เขาเห็นโอกาสอยู่ทุกหนทุกแห่ง เพราะสมองของเขาถูกโปรแกรมมาให้ลงมือทำ เขาไม่สามารถทนอยู่เฉยๆ โดยที่ไม่ได้มีส่วนร่วมกับตลาดได้ เขาเสพติดความตื่นเต้นของการกดเทรด จนลืมไปว่าหน้าที่ที่แท้จริงของเทรดเดอร์คืออะไร นี่แหละครับ คือรากเหง้าของอาการ Overtrade วงจรนี้มันถูกขับเคลื่อนด้วยความเชื่อผิดๆที่ฝังอยู่ในหัวของเรา ความเชื่อผิดข้อแรก การเทรดคือการลงมือทำอะไรสักอย่าง เราถูกสอนมาว่า คนขยันคือคนที่ทำงานตลอดเวลา เราจึงรู้สึกผิดที่จะต้องนั่งเฉยๆหน้าจอเป็นเวลาหลายชั่วโมง โดยที่ไม่ได้ทำอะไร ความรู้สึกผิดนี้เองที่ผลักให้เราหาเรื่องเทรด ทั้งๆที่ตลาดยังไม่แสดงสัญญาณอะไรที่เข้ากับแผนของเราเลย ความจริงก็คือ การเทรดของมืออาชีพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือการรอ รออย่างอดทนเพื่อให้ตลาดมอบความได้เปรียบให้กับเรา ส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคือการลงมือทำตามแผนอย่างเฉียบขาด งานของคุณไม่ใช่การเป็นคนขยันกดเทรด แต่คือการเป็นนักรอคอยที่อดทนที่สุด ความเชื่อผิดข้อที่ สอง ฉันต้องเอาเงินที่เสียไปกลับคืนมาทันที ความเชื่อนี้คือเชื้อเพลิงชั้นดีของสิ่งที่เรียกว่า Revenge Trading เมื่อคุณขาดทุนไปลบ หนึ่ง อาร์ สมองส่วนอารมณ์ของคุณจะถูกกระตุ้น มันจะบอกคุณว่า นี่มันไม่ยุติธรรม คุณต้องเอาเงินของคุณคืนมา คุณจะเริ่มมองข้ามกฎเกณฑ์ทุกอย่าง เทรดในขนาดที่ใหญ่ขึ้น เทรดในจุดที่ไม่มีสัญญาณ เพียงเพื่อจะลบความเจ็บปวดจากการขาดทุนครั้งก่อน ความจริงก็คือ ตลาดไม่เคยเป็นหนี้คุณ ผลลัพธ์ของเทรดครั้งต่อไป ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเทรดครั้งแล้วเลย การพยายามจะเอาคืน มีแต่จะทำให้คุณขุดหลุมฝังตัวเองให้ลึกลงไปเรื่อยๆ ความเชื่อผิดข้อที่ สาม โอกาสที่ดีที่สุดกำลังจะหนีฉันไป นี่คืออาการ FOMO หรือ Fear of Missing Out เมื่อคุณเห็นราคาวิ่งขึ้นไปแรงๆ โดยที่คุณไม่ได้ซื้อ สมองของคุณจะตะโกนว่า คุณกำลังตกรถขบวนสุดท้าย คุณต้องรีบกระโดดเข้าไปเดี๋ยวนี้ ก่อนที่มันจะสายเกินไป คุณจะเข้าเทรดที่ปลายดอย ด้วยความกลัวไม่ใช่ด้วยการวิเคราะห์ ความจริงก็คือ ตลาดเปรียบเสมือนสถานีรถโดยสารขนาดใหญ่ มันมีรถขบวนใหม่ออกเดินทางทุกๆ สิบห้า นาที ไม่มีคำว่าตกรถอย่างถาวร การพลาดโอกาสหนึ่งครั้ง ยังดีกว่าการกระโดดขึ้นรถผิดขบวน แล้วพอร์ตของคุณต้องพังยับเยิน เมื่อเราเห็นต้นตอของปัญหาแล้ว ทีนี้เราจะแก้ไขมันได้อย่างไร ผมขอนำเสนอ สาม ยารักษาที่จะช่วยปิดวงจร Overtrade ของคุณได้อย่างถาวร ยารักษาข้อแรก คุณต้องนิยามความได้เปรียบ หรือ Edge ของคุณให้ชัดเจนที่สุด ชัดเจนในระดับที่ว่าถ้ามันไม่เข้าเงื่อนไขนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันจะไม่แม้แต่จะขยับเมาส์ Overtrade เกิดขึ้นได้ เพราะแผนการเทรดของคุณมันกว้างเกินไป มันเปิดช่องให้คุณใช้ดุลพินิจหรืออารมณ์เข้าไปตัดสินใจได้ คุณต้องเปลี่ยนมัน ให้คุณหยิบกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่น แล้วเขียนกฎการเข้าเทรดของคุณให้เหลือแค่ข้อเดียว เช่น ฉันจะเข้าซื้อก็ต่อเมื่อราคาทะลุแนวต้านสำคัญ พร้อมกับ volume ที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย และแท่งเทียนต้องปิดเต็มแท่งเท่านั้น กฎของคุณต้องเป็นรูปธรรม จับต้องได้ และไม่มีช่องให้ตีความ สิ่งนี้จะทำหน้าที่เป็นฟิลเตอร์ชั้นเยี่ยม มันจะกรองสัญญาณรบกวนและอารมณ์ของคุณออกไป เหลือไว้แต่เทรดที่มีคุณภาพสูงที่สุด ยารักษาข้อที่ สอง สร้างกฎตัดวงจร หรือ Circuit Breaker เหมือนกับที่ตลาดหลักทรัพย์มีกฎหยุดการซื้อขายชั่วคราว เมื่อตลาดผันผวนรุนแรง พอร์ตของคุณก็ต้องมีกฎนี้เหมือนกัน กฎตัดวงจร คือกฎที่ตั้งขึ้นมาเพื่อปกป้องคุณจากตัวคุณเองในวันที่อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล กฎนี้ต้องวัดผลเป็นหน่วย R เท่านั้น ไม่ใช่วัดเป็นจำนวนเงิน ตัวอย่างของกฎตัดวงจรเช่น ถ้าในหนึ่งวัน ฉันขาดทุนสะสมถึงลบ สอง R ฉันจะปิดโปรแกรมเทรดทันที และจะกลับมาดูอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ หรือถ้าฉันเทรดแพ้ติดต่อกันสามไม้ ไม่ว่าจะเสียไปกี่ R ฉันจะหยุดเทรดในวันนั้นทันที หรือในหนึ่งวัน ฉันจะเทรดไม่เกินสามไม้เท่านั้น ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน คุณต้องเลือกกฎที่เหมาะกับตัวคุณ และต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด กฎนี้คือตาข่ายนิรภัย ที่จะป้องกันไม่ให้การขาดทุนเล็กน้อย ลุกลามกลายเป็นการล้างพอร์ตได้เลย
และยารักษาข้อที่ สาม คุณต้องเรียนรู้ที่จะรักความน่าเบื่อ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด การเทรดอย่างมืออาชีพ คือหนึ่งในงานที่น่าเบื่อที่สุดในโลก มันคือการทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆทุกวัน ตื่นเช้ามา สแกนหา setup ตามแผน ถ้าเจอ ก็เข้าเทรดตามกฎ ถ้าไม่เจอ ก็ปิดจอแล้วไปใช้ชีวิต มันไม่มีความตื่นเต้นเร้าใจเหมือนในหนัง ความตื่นเต้นคือศัตรูของผลกำไรในระยะยาว คุณต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ ความรู้สึกเบื่อที่เกิดขึ้น ตอนที่คุณนั่งรออยู่หน้าจอโดยไม่ได้เทรด มันไม่ใช่สัญญาณที่ไม่ดี แต่มันคือสัญญาณว่า คุณกำลังทำงานอย่างมืออาชีพ คุณกำลังมีวินัย คุณกำลังปกป้องเงินทุนของคุณ คุณต้องฝึกที่จะมีความสุขกับความเบื่อนี้ เพราะมันคือราคาที่คุณต้องจ่าย เพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืน ผมรู้ดีว่า การต่อสู้กับพฤติกรรม Overtrade มันเป็นเรื่องที่หนักหนา มันจะมีวันที่คุณทำสำเร็จ และวันที่คุณกลับไปทำผิดอีก ผมอยากจะบอกคุณว่า การที่คุณ Overtrade ไปเมื่อวาน ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นเทรดเดอร์ที่ล้มเหลว มันแค่แปลว่า โปรแกรมในสมองของคุณที่เกี่ยวกับความเสี่ยง มันยังไม่ถูกอัปเดตเท่านั้นเอง จงให้อภัยตัวเอง เรียนรู้จากมัน แล้วเริ่มต้นใหม่ในวันพรุ่งนี้ด้วยแผนที่ดีกว่าเดิม และนี่คือแผนปฏิบัติการ สาม ขั้นตอน ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้เลยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ ขั้นแรก ให้คุณเขียนกฎการเข้าเทรดที่ชัดเจนที่สุดของคุณหนึ่งข้อ ลงบนกระดาษโพสต์อิทแล้วเอาไปแปะไว้ที่ขอบจอคอมพิวเตอร์ของคุณ นี่คือด่านแรกที่จะกรองเทรดขยะของคุณ ขั้นที่ สอง ให้คุณกำหนดกฎตัดวงจรหรือ Circuit Breaker ของคุณ จะเป็นกฎขาดทุนสูงสุดต่อวัน หรือจำนวนเทรดสูงสุดต่อวันก็ได้ เขียนมันลงไปใน Post-it แผ่นเดียวกัน นี่คือตาข่ายนิรภัยของคุณ และขั้นที่ สาม ในการเทรดครั้งต่อไป ให้คุณเปิดสมุดบันทึกขึ้นมา แล้วสร้างช่องติ๊กถูกขึ้นมา สอง ช่อง ช่องแรกเขียนว่า เทรดนี้ตรงตามกฎใน Post-it หรือไม่ และช่องที่ สอง เขียนว่า วันนี้ฉันทำตามกฎตัดวงจรหรือไม่ เป้าหมายของคุณไม่ใช่การทำให้พอร์ตเป็นบวก แต่เป็นการติ๊กถูกในสองช่องนี้ให้ได้ทุกวัน มีคนเคยถามผมว่า แล้วถ้ามัวแต่รอตามกฎเป๊ะๆ แล้วพลาดโอกาสทำกำไรรอบใหญ่ไปล่ะ จะไม่เสียดายหรอ ผมจะตอบแบบนี้ครับ ต้นทุนของการพลาดโอกาสหนึ่งครั้ง มันเทียบไม่ได้กับต้นทุนของการทำลายพอร์ตทั้งพอร์ต เพราะขาดวินัย รถด่วนขบวนใหญ่มันมีมาเสมอ แต่เงินทุนของคุณ ถ้าหมดแล้วคือหมดเลยจำไว้นะครับ วงจร Overtrade จะสิ้นสุดลงในวันที่คุณตัดสินใจเปลี่ยนบทบาทของตัวเอง จากผู้แสวงหาความตื่นเต้น มาเป็นผู้จัดการความเสี่ยงที่น่าเบื่อ และนั่นคือวันที่การเดินทางสู่การเป็นเทรดเดอร์ที่แท้จริงของคุณ ได้เริ่มต้นขึ้น เพื่อช่วยคุณมีเครื่องมือในการสร้างวินัยและหยุดวงจร Overtrade ผมได้แนบ Trader Pre-Trade Checklist หนึ่งหน้า ไว้ให้ดาวน์โหลดฟรีที่ลิงก์ในคำอธิบาย ใช้มันทุกครั้งก่อนเทรด เพื่อถามตัวเองว่า เทรดนี้มาจากแผน หรือมาจากอารมณ์ สุดท้ายนี้ พิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับว่า กฎตัดวงจรหรือ Circuit Breaker ที่คุณจะเริ่มใช้ในวันพรุ่งนี้คืออะไร การประกาศออกมาจะช่วยให้คุณทำมันได้สำเร็จมากขึ้น แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ